สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูเพียวอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ครูเพียวจะมาสอนวิธีการสร้างสไตล์ตัวอักษรบน Canva ภายใน 10 วินาทีกันค่ะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนสังเกตดูไหมคะว่าในภาพนี้มีสไตล์ตัวอักษรอยู่กี่แบบคะเดี๋ยวครูเพียวจะพาแยกให้ดูนะคะ ที่ครูเพียวทำมาเป็นตัวอย่างมีอยู่ 3 แบบนะคะ แบบที่ 1 ค่ะ แบบที่มีพื้นหลังตรงนี้นะคะ แบบที่ 2 คือแบบที่มีสโตรกค่ะ แล้วก็แบบที่ 3 นะคะ คือแบบที่สามารถซ้อนกันแบบนี้ได้เห็นไหมคะ เก๋ใช่ไหมล่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมีพื้นหลังเทมเพลตสวยๆก่อนใช่ไหมคะให้ทุกคนนะคะกด Add Page ค่ะ สร้างหน้ามาอีกหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็กดไปที่ Template ค่ะ แล้วก็เลือก เทมเพลตสักหนึ่งอันที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขเทมเพลตกัน อันนี้คือเทมเพลตเดียวกันกับที่ครูเพียวเลือกใช้เห็นไหมคะ เราก็ลบในส่วนที่เราไม่ต้องการออกค่ะ นี่เราไม่ต้องการเราลบออกเลยเดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันนะคะ แบบที่มีพื้นหลัง เอาคำว่าเรียนรู้กับครูเพียว สามารถขยายได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนได้เลยค่ะ นี่ เปลี่ยนแบบตัวอักษรที่ชอบนะคะ แล้วก็เลือกสีที่ต้องการได้เลย อย่างครูเพียวเอาสีน้ำเงิน โอเค เรียนรู้กับครูเพียว ทีนี้เราจะทำพื้นหลังใช่ไหมคะ ให้กดไปที่ Effect ค่ะ แล้วไปเลือก Background นี่ จะสังเกตดูว่ามันขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะสามารถปรับรูปร่างมันได้นะคะ นี่ความมนของมันนะคะ อันนี้เหลี่ยม อันนี้มนนะคะ ลากมาทางขวาก็จะมน แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นความหนาค่ะ ขนาดของพื้นหลังที่เราต้องการ แล้วก็นี่คือความโปร่งแสงค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะ อันนี้เป็นสีนะคะ อันนี้คือสีอ่อนนะคะ มันเป็นสีอ่อน แนะนำให้ทุกคนเลือกสีอ่อนนะคะ ถ้าตัวอักษรเป็นสีเข้ม แต่ว่าถ้าตัวอักษรเป็นสีอ่อนให้ใช้พื้นหลังสีเข้มนะคะ โอเค แบบแรกง่ายใช่ไหมล่ะคะ เห็นไหม10 วิจริงๆ แบบที่2ค่ะ แบบสโตรกค่ะ อันนี้จะยากขึ้นมานิดนึง พร้อมไหมคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะ เราจะใช้รูปแบบของการทำให้ตัวอักษรเป็นรูปภาพก่อน เพราะฉะนั้นเราไปสร้างหน้าค่ะ Add Page แล้วก็ลบพื้นหลังออกค่ะ ถ้ามันมีพื้นหลังให้ลบออก โดยคลิกไปที่ Background ให้มันเป็นขอบสีฟ้าสะท้อนแสงแบบนี้นะคะ แล้วกดลบออกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เพิ่มตัวอักษรขึ้นมาค่ะ แล้วพิมพ์คำที่เราอยากจะพิมพ์ ด้วย Canva โอเค เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษร เพิ่มขนาดตัวอักษรค่ะ แล้วเราก็เลือกดูนะคะว่าเราจะใช้ตัวอักษรเนี้ยสีอะไรดีนะ เอาสีเหลืองก็แล้วกันนะคะ เอาสีดำนี่แหละ เดี๋ยวเราไปทำสโตรกสีเหลือง โอเค ขยาย ทีนี้เราจะทำให้มันเป็นภาพค่ะ เราไม่สามารถทำสโตรกด้วยตัวอักษรได้ เราจะทำสโตรกด้วยภาพนะคะ ให้เซฟหน้านี้นะคะ แค่หน้านี้หน้าเดียวนะ กดไปที่ดาวน์โหลดค่ะ แล้วเลือกเป็นไฟล์ประเภท PNG เลือกขนาดให้เรียบร้อย แล้วอย่าลืมกดตรงนี้ค่ะ Transparent Background นะคะ แล้วก็เลือกแค่หน้าที่ 3 แล้วกดดาวน์โหลดค่ะ โอเค นี่เราได้มาแล้วนะคะ กดกลับไปที่ Canva ค่ะ ไปที่หน้าที่ 2 ที่เราจะมาทำต่อนะคะ จากนั้นนะคะ ให้อัปโหลดภาพนั้นค่ะ อัปโหลดภาพนั้นขึ้นมานะคะ เรานำรูปที่เราดาวน์โหลดมาที่หน้า 3 เนี่ย อัปโหลดขึ้นมาหน้าที่ 2 ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ไฟล์ที่เป็นตัวอักษรแล้วนะคะ มันเป็นรูปภาพที่โปร่งแสงค่ะ เป็นไฟล์ PNG ปรับให้เรียบร้อยค่ะ ขนาด แล้วก็ให้กดไปที่ Edit Image ค่ะ แล้วกดคำว่า Shadow นะคะ เลือก Glow ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้ค่ะ ตรงกลางของคำว่า Glow มันจะขึ้นว่า See Control เลือกนะคะ แล้วก็เลือกสีค่ะ ครูเพียวเอาสีเหลืองก็แล้วกันนะคะ ปรับเบลอให้ไม่เบลอนะคะ แล้วก็เพิ่มไซส์ค่ะ เพิ่มไซส์ นี่ไง ตรงนี้นะคะ สามารถปรับความโปร่งใสได้นะคะ ว่าจะให้มันเข้มแบบนี้ หรือว่าให้มันอ่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ จัดให้เรียบร้อย ง่ายไหมคะ แบบที่2แล้วนะ ทีนี้มาดูแบบที่3ค่ะ แบบที่3เราต้องมีรูปภาพค่ะ ใส่รูปภาพที่ต้องการเข้าไปนะคะ ปรับขนาดให้เรียบร้อย โอเค แล้วก็เคลื่อนย้ายไปที่ที่เราต้องการ จากนั้นค่ะ ไปที่ text พิมพ์ตัวอักษรค่ะ วิทยากรใช่ไหมคะ วิทยากร เหมือนเดิมเลย ขยายตัวอักษรค่ะ เปลี่ยนฟอนต์ที่เราชอบ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ค่ะ ที่เราต้องการที่จะวางตำแหน่งไว้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้ย้ายไปข้างหลังค่ะ Send backward นะคะ นี่เลย ทีนี้ให้ทำการไม่ต้องไปกดอะไรนะคะ ให้มันขึ้นกรอบสีฟ้าอยู่ตรงคำว่าวิทยากรนี่นะ แล้วกด Copy ค่ะ จะกด Copy ตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะขึ้นว่า Duplicate หรือจะ Ctrl D ก็ได้ หรือจะ Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะคะ ใช้ได้หลายรูปแบบ พอ Duplicate หรือคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เอามาวางไว้ให้มันตรงกันแบบนี้ค่ะ แล้วไปเลือก Effect จากนั้นเลือกตรงนี้ค่ะ Hollow ครูเพียวก็ไม่รู้ว่าสำเนียงไหนเหมือนกันนะคะ Hollow แล้วก็แล้วกันนะคะ เห็นไหม ได้แล้ว เรียบร้อย ง่ายใช่ไหมล่ะคะ เนี่ยลองเคลื่อนย้ายดู เห็นไหม สวยงามนะคะ ข้อดีของอันนี้ก็คือ คุณครูสามารถเอาไปทำเป็นใส่แอนิเมชันแล้วก็ทำเป็นวิดีโอได้นะคะ ยกตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกัน คลิกไปที่ background แล้วไปเลือก Animate นะคะ แล้วลองเลื่อนดูเห็นไหม มันก็จะมีลูกเล่นที่สวยงาม เลือกได้เลยนะคะ นี่เลย สมมุติเราชอบแบบนี้นะคะ สมมุตินะ มันสวยงามแล้ว ปรับให้เรียบร้อย ปึ๊บ นี่ ถ้าเราชอบแบบนี้ในการทำให้มันเป็นไฟล์วิดีโอ เราก็แค่ตั้งค่าเวลาที่เราต้องการ สมมติอยากได้ 5 วิใช่ไหมคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือกเป็น MP4 วิดีโอค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลด เลือกแค่หน้า 3 ด้วยนะ อ่ะ ไม่ใช่สิ ขออภัยค่ะ เลือกหน้า 2 ค่ะ เพราะเราทำหน้า 2 เนาะ แล้วก็กดดาวน์โหลด เราจะได้ไฟล์วิดีโอมานะคะ ส่วนใครอยากได้เป็นไฟล์รูปภาพ ก็แค่เลือกเป็น JPG นะคะ หรือ PNG ก็ได้นะ PNG ก็ได้ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ ส่วนใครต้องการเอาไปทำต่อใน PowerPoint ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ โดยกดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ค่ะ แล้วหา PowerPoint ถ้ามันไม่มีให้กด See All ค่ะ แล้วก็เลื่อนหา PowerPoint เลย Microsoft PowerPoint จากนั้นดาวน์โหลดค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ครูเพียวก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย